ค่ะ มาเจอกันต่อเนาะสำหรับอังกฤษม สาม บทที่หนึ่งยังอยู่บทที่หนึ่งอยู่ก็ให้เปิดหนังสือหน้าสิบสาม Grammar หนึ่ง บี เรียนกับครูโมเหมือนเดิม ไปที่ Grammar หนึ่ง บี Grammar หนึ่ง บี หน้าสิบสาม Grammar หนึ่ง บี หน้าสิบสาม วันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องของ too กับ enough too กับ enough E N O U G H too เอ่อ enough and T O O too เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไร คำแรก คำว่า too เขาบอกว่า we use too ตามด้วย adjective too จะตามด้วย adjective วิธีการใช้ก็คือ too บวก adjective adj คือ adjective คำคุณศัพท์นั่นเองอะนะ to show that เพื่อจะบอกว่า เพื่อจะบอกว่า too บวก adjective เพื่อจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นอะมันเขาบอกว่า something บางสิ่งบางอย่าง is more than we want more than we want something is more than we want ก็คือบางสิ่งบางอย่างนี้มันมากเกินความต้องการของเรา too ก็เลยตาม adjective ก็เลยแปลว่ามากเกินไป มากเกินไป มากเกินพอ มากเกินความต้องการของเรา too อ่ะ มาดูตัวอย่างประโยค ยกตัวอย่างประโยคเช่น Sam is too shy to speak. Sam is too shy to speak to people he doesn't know.
เขาบอกว่า Sam is too shy too shy shy แปลว่าอะไรคะ shy แปลว่าอายเขินอาย เขินอายที่จะทำไม speak พูด พูดกับใคร พูดกับผู้คนที่เขาทำไมคะ doesn't know ไม่รู้จัก ก็คือแซมเนี่ย เขินอายมากเกินไปที่จะพูดกับคนที่เขาไม่รู้จัก Sam is too shy to speak to people he doesn't know. เขาเขินอายมากเกินไปที่จะพูดคุยกับคนที่เขาไม่รู้จัก ทีนี้เราเจอคำว่า too ไปแล้ว ต่อมาเรามาเจอคำว่า enough ไม่ทันกด pause ไว้นะคะ ย้อนได้นะคะ คลิปวิดีโอของเรา อ่ะ E N O U G H enough enough คำนี้เวลาใช้เขาจะใช้กับ adjective มาก่อน แล้วค่อยตามด้วย enough E N O U G H เมื่อกี้ too ของเรา too มาก่อน แล้วค่อยตามด้วย adjective แต่ถ้าเป็น enough adjective มาก่อน แล้วตามด้วย enough enough แปลว่า ฟังคำแปลภาษาอังกฤษก่อน We use adjective plus enough ก็คือใช้ adjective บวก enough to show that เพื่อที่จะบอกว่า something something บางสิ่งบางอย่างเนี่ย is as much as we want. Something is as much as we want ก็คือ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมากเกินพอ Too ก็คือมากเกินไป แต่ว่า enough ก็คือเพียงพอแล้วแหละที่มันมีน่ะ เออ มันโอเคแล้วแหละ อ่ะ enough ก็คือเพียงพอแล้วแหละ ฉันโอเคกับที่มันมีละ อ่ะ เพียงพอ ทีนี้ยกตัวอย่างประโยค ตัวอย่างประโยคบอกว่า she's she's apostrophe s ก็คือ she is นั่นแหละ she's good enough to win the competition competition อ่ะ she's good enough to win the competition หล่อนเนี่ยทำไมคะ good คือ ดี ดีพอ ดีเพียงพอที่จะ to win ชนะ the competition ก็คือการแข่งขัน หล่อนเนี่ยดีพอนะ ที่จะชนะการแข่งขัน นั่นก็แปลว่า something as much as we want ก็คือบางสิ่งบางอย่างอะที่เรามีอะเอ้ยมันโอเค มันโอเคที่เราต้องการแล้ว she's good enough to win the competition อ่ะสองอันนี้แตกต่างกันยังไง too คือไอ้ที่มีอ่ะมันเกินไป มันไม่โอเค แต่ enough คือ เฮ้ย ที่มีมันโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาลองดูกันว่า เราจะใช้ too กับ enough อย่างไร อ่ะ มาลองดูแบบฝึกหัดเนาะอ่ะ ข้อหนึ่ง Jack is จุดๆๆให้เติม too หรือ enough try to do any work today try ก็คือเหนื่อย เหนื่อยในที่นี้เป็น adjective ถ้าเราไม่รู้จะเติม too หรือเติม enough แล้วเราแปลไม่ออก ให้เราสังเกตจากอะไร สังเกตตำแหน่งค่ะ สังเกตที่ตำแหน่งค่ะ เห็นไหมคะ too มันจะนำหน้า adjective แต่ enough จะตามหลัง adjective เออ เราก็ลองมาดูของเราสิ try เป็น adjective ใช่ไหม Too มันทำไม มันวางไว้หน้า adjective ดังนั้นข้อนี้ค่ะ เราก็เลยเติม too ลองแปลสิถูกไหม Jack is too tired to do any work today. แจ็คเนี่ยเหนื่อยเกินไปแล้ว เหนื่อยเกินที่จะทำงานอย่างอื่นและในวันนี้ จริงไหมคะ จริง เหนื่อยเกินไปแล้ว ฉันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วแหละ Jack is too tired to do any work today. อ่ะ มา โอเค ต่อมามาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง Mary is not old to get a driving license. Mary เนี่ยทำไมคะ is not old old แปลว่าแก่ แก่เป็น adjective มี adjective นำหน้าอะไรตามหลังคะ enough ใช่ไหม Mary is not old enough เนี่ยขนาดยังไม่แปลยังตอบได้เลย is not old enough to get a driving license. Mary เนี่ยยังแก่ไม่พอ มี not นะคะ ยังแก่ไม่พอที่จะ get ได้รับ ได้รับ driving license driving คืออะไร ขับขี่ license ก็คือใบอนุญาต driving license ก็คือใบขับขี่หรือใบอนุญาตขับขี่นั่นแหละ ก็คือ Mary ยังโตไม่พอ ยังแก่ไม่พอที่จะ get a driving license อ่ะ พอเห็นภาพแล้วไหมเออ พอเห็นภาพแล้วไหมเอาเพิ่มอีกข้อนึงอีกข้อนึงแถมแถม ข้อสุดท้าย this shoe these shoes are big for me. รองเท้าคู่นี้มันจุดๆๆใหญ่สำหรับฉัน รองเท้าคู่นี้มันทำไม ใหญ่เกินไปสำหรับฉัน หรือใหญ่พอสำหรับฉัน ใหญ่เกินไปค่ะ ถ้าสับสนในคำแปลให้ดูตำแหน่งของการวางคำบุพบท big เป็น adjective หรือบุพบท มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ adjective กับบุพบทเป็นอันเดียวกัน มันวางอยู่ด้านหลังของอะไร ของคำที่เราจะเติม คำบุพบทอยู่หลัง คำบุพบทอยู่หลัง ดังนั้นด้านหน้าต้องเติมอะไรคะ too เติม too อ่ะ these shoes รองเท้าเหล่านี้ are too big for me รองเท้าเหล่านี้ทำไม เหล่านี้ ใหญ่เกินไปสำหรับฉัน ทบทวนข้อหนึ่ง Jack is too tired to do any work today. Jack is too tired to do any work today. Jack เหนื่อยเกินไปแล้วที่จะทำงานอะไรในวันนี้ไม่ทำอีกแล้วทำไม่ไหวแล้ว Mary is not old enough to get a driving license. Mary ยังแก่ไม่พอ อายุเยอะไม่พอ ที่จะได้รับใบขับขี่ These shoes are too big for too big for me. รองเท้าเหล่านี้ใหญ่เกินไปสำหรับฉันสำหรับในวันนี้การเรียน too กับ enough ก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะว่ามันใช้แตกต่างกันอย่างไร too แปลว่ามากเกินไป enough แปลว่าเพียงพอแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอน too and enough วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ